ปิ้ง ว้าวว้าบ เฮ้ยติดปาก
น้องตะวันปั่นยิ้ม
ตะวันเลือกรสอะไร
ซันเดย์ช็อกโกแลต
ไปเลยไปสั่งเลย ต่อคิวนะ สั่งได้เลย
กินไอติม
ขอชิมหน่อยคำหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ่ะช็อกโกแลต
อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย อุ้ย <laughs> ว้าบ เดลิควีนลดราคานะเพื่อนๆ ตอนนี้แก้วละ20 บาทเอง ฟินดูหน้าฟินค่ะฟิน กินไอติมเสร็จก็จะไปเล่นบ้านบอลนะ แต่เราต้องเติมพลังก่อนเนาะ
บอลหมดเล่นนานสนุกสนาน
เพราะบ้านบอลเล่นนานเดี๋ยวพลังจะอ่อน อร่อยเวอร์วังอลังการ ไหม
เดี๋ยวไม่อยู่ของพรุ่งนี้ก่อน
อือฮึอือฮึอือฮึ อันนี้ทำท่าอะไร กระดาษรอง เลือกเลยค่ะ โอ้เยอะแยะมากเลยเพื่อนๆ น่ากินทุกอย่างเลยอะ ตะวันได้แล้ว ว้าว น่ากินสุดๆ ของพี่มิวได้แล้ว มิวของแม่เอาอันนี้
สตรอเบอรี่
อ๋อ เลเบอรี่ เก็บไม้เลย ไปจ่ายตังค์นะ เดี๋ยวแม่จะไปนั่งรอนะ มาแล้ว โดนัท <laughs> ปิ้ง ว้าว
ถ้าเรากดใช่ไหม
เฮ้ย นุ่มนิ่มด้วยอ่ะ
เพื่อนเพิ่มเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ว้าบ เฮ้ย ติดปาก <laughs> น้ำตาลติดปาก เป็นเหมือนแบบกินหิมะเลยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ว้าว อร่อยหวานๆเลยใช่ไหม
น้องตะวันกินมายากลอีก2 มิล
มายากลอะไรคะเนี่ย <laughs>
2 มิล
โหอร่อยอ่ะ โหกัดไปคำที่สองแล้ว หน้าตาก็เหมือนจะอิ่มอิ่มไอติมหน่อยนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เพื่อนๆคะดูน้องตะวันสิคำสุดท้าย ว้าบ ปากมอมมอมเลยค่ะ ปากมอมมอมมือแมมแมม น้องตะวันจะพาเพื่อนมาอะไรคะวันนี้
ฝากตังรอบที่3
โอ้รอบที่3แล้วไปเลยไปเลย ขอโทษ อ๋อ นี่น้องตะวันแต่งตัวสปอร์ตจะมาเล่นบ้านบอลด้วยนะ ดึบดึบขึ้นไปแล้ว
เลย
ถึงธนาคารแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวน้องตะวันจะพา เอาเงินไปฝากนะวันนี้นะ ได้คิวที่เท่าไหร่ A
02
025 5
วันนี้วันที่2
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นอ่ะ
ก็จะดูวัน